คุณผู้ชมครับเบรกนี้เป็นเรื่องราวของคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งจะวิวาห์กันไป1เดือนหลายคนมีหลายคำถามที่อยากทราบไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่อยากทราบว่าเรื่องของแพน
ค่ะ
baby มีหรือเปล่า แล้วก็เรียกกันว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าเมมชื่อกันหวานฉ่ำเรียกกันได้เต็มปาก
อ๋อ เขาตัวเองอย่างนี้มันธรรมดาเนอะ
มันอาจจะธรรมดาสำหรับคู่ที่เพิ่งจะแต่งงานกัน
เออ ค่ะ
มีหลายเรื่องให้ได้พูดคุยกับพี่ใหม่แล้วก็ พี่ใหม่แล้วก็พี่เต๋อแล้วก็แน่นอนนะฮะมีเรื่องของผลงานด้วยก็คือคู่นี้เนี่ยเขาทำเรื่องของซีรีส์
ค่ะ
Girl Love แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆก็มีการพูดถึง69 โปรเจกต์ปีหน้าจะเป็นอะไรนะฮะเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงความหวานเป็นยังไงเดี๋ยวฟังพร้อมกันครับ
ค่ะ
ไม่จริง ๆ แล้วคนโรแมนติกคือคนนี้นะ คนนี้ก็เป็นคนโรแมนติกกว่าผมนะ ผมจะโรแมนติกน้อย ผมแค่มีความรักที่เยอะแค่นั้นเอง
เมมเบอร์ว่าอะไร
เมมว่าเมียครับเมียยอยักษ์ประมาณ4-5ตัว เมียอย่างเงี้ยเวลาโทรมา อะไรครับ ก็เหมือนเวลา
มันน่ารักอ่ะ
ครับ
อ่ะ
มันฟังดู soft กว่า คือถ้าสมมติว่าเฮ้ยเมียโทรมาอย่างเงี้ยสั้นๆดูผมรู้สึกว่ามันกระโชกโฮกฮากผมรู้สึกเมียอย่างเงี้ยโอ้ยเมียโทรมาเมียแล้วก็รับอย่างเงี้ยครับโอ้น่ารักที่สุดครับ น่ารักแบบ ในระดับที่ผมคิดว่าแบบ ไม่สามารถจะมีมนุษย์คนไหนน่ารักเท่าคนนี้ได้อีกแล้ว
น่ารักตรงที่เขาสูงวัยค่ะ
ฮะเขาสูงวัย
เขาสูงวัยเขาแบบว่ามีความแบบว่าแบบผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่
แปลกมากนะทั้งหมดผมไม่ค่อยแน่ใจว่าชมหรือว่ามันก้ำกึ่งมากเลยอะ
โอ้ยความรักขึ้นตามากเลยตอนนี้หวานสุดๆเลยเนาะตาบวมแล้ว
ตาบวมตอนนี้